อ่ะลูกค้าเดินทางไปกับ สองพัน กิโลนะครับ แล้วก็ อะไรนะนั่งรถมา สิบห้า ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมลูกค้ามาไกลขนาดนี้อ่ะเป็นพี่พี่มาปะก็มาไม่มาไม่รู้ครับ แต่วันนี้ผมมาจัดรถป้ายแดงให้ลูกค้าไปเลยนะรถยังไม่ถึงปีไม่ยังไม่ถึงหมื่นผ่อนหลักพันแล้วเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นว่าให้อะไรเพิ่มบ้างนะครับ ให้เยอะมากนะฟรีประกันคือแบงค์สิบใบเดียวอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนี่ฮะใครมีแบงค์นี้ นะครับใครมีแบงค์นี้นะ เอาไปเลยหนึ่งแสนนะครับพิมพ์มาเลยครับว่าอยากได้หนึ่งแสนโอเคไหมนะครับผมนะอ่ะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับนี่รถลูกค้านะครับสวยมากอ๋อว่าอยู่ เอ้ามาอยู่นี่ <laughs> ก็เดินไปสิประมาณนี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับกุญแจรถอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เออโอเคครับมาเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวบางคนว่าไม่เชื่อว่ารถใหม่มากนะครับอ่ะให้ดูเลขไมล์ยังไงอ่ะให้ทีมงานเขาดูเลขไมล์นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำเครื่องศูนย์ดูแลศูนย์เลยนะครับคันนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันเห็นบอกว่าเดินทางมาสิบห้าชั่วโมง
สิบห้าชั่วโมงจริงๆ
ใช่ไหม
ค่ะเดินทางมาจากหลังสวนจังหวัดชุมพร
โอ้โห
แล้วก็เอาของฝากมาให้ด้วยนะทีมงานสตอ
อ่า เอาเว้ยไหนครับแล้วทีมงานเอาไปแล้วนะครับผมนะ
สตอดอง แล้วก็มีสตอสดด้วย
โอ้ยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ค่ะแล้วก็น้ำพริกตะไคร้
ได้ครับอ่าเดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยวกี้กี้กี้เรียกทีมงานออกมาหน่อย นะทีมงานพวกออกมาให้หมดเลยนะครับผม
แล้วก็ดูเพจ ดูเพจมาประมาณหกเดือน แล้วก็ส่วนลูกชายดูเพจมาประมาณปีหนึ่ง
อ่า ใช่ไหมครับ
แต่ไม่กล้าตัดสินใจ
เพราะอะไรอ่ะ
ดูต่ออีกนิดสิ
อ่า
ย้อมอ่ะ
อ่า
อ่า ย้อมเปล่า ดูแลดีเปล่า นู่นนี่นั่นดีเปล่า แบงค์สิบแลกแสนได้จริงเปล่า
อ่า
เราก็คัดกรองมาเรื่อยๆจนตัดสินใจ พอโทรมาปุ๊บตั้งแต่แรกโทรนะ ดูแลดีมาก
อ๋อใช่ไหม
ทีมงานดูแลดีมาก แนะนำเอกสารก็ไม่ยุ่งยาก อะไรก็ไม่ยุ่งยาก เราก็ทำงานที่แบบมั่นคงเนาะ ก็ขายนมดีไลท์
อ่า
ก็รายได้โอเค
อ๋อเป็นพนักงานบริษัท
ขอบคุณ ขอบคุณที่เปิดโอกาสเนาะขอบคุณมาก
โอ้ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง
แล้วก็ไว้ใจเลย โดยที่ไม่ต้องดูรถ
ใช่ไหมครับ
เพราะเชื่อถือ เพราะดูหลายคลิป หลายเวอร์ชั่นที่ว่าน้องป๊อปได้ออกได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นเลย
ใช่ไหม
ตอบโจทย์จบ สุดท้ายคือออโต้สามเหลี่ยมเท่านั้น โอเคมากเลย
เอ
เอ้ย
อนะอาจจะผวนอาจจะกลับกันหน่อยนะครับผมนะสามเหลี่ยมออโต้อันนี้อ่าลูกค้าได้ได้เสื้อ เอฟ ซี ไหม อ่า ยังใช่ไหมลูกค้าเอาของฝากนะครับเดี๋ยวผมให้ของฝากลูกค้ากลับไปด้วยไปเบิกเสื้อ เอฟ ซี มาให้ลูกค้าเลยนะบอกพี่บองให้ก็เดี๋ยวบอกไซส์ไปเลยนะครับผมนะประมาณนี้แล้วเป็นไงครับได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
ก็สิบแรกแสน ได้จริง
ได้จริงไหม
ได้จริง
นี่ครับนี่
สิบแรกแสนนี่เคลือบอย่างดีนะ
นี่ อ่าเป็นไงไม่เคลือบอย่างดีได้ไงฮะหนึ่งแสนบาทอ่ะ
เคลือบสวยมาก ค่ะ
ได้จริงไหม
ได้จริง
แล้วเป็นไงออกยากไหม
เอกสารไม่ยุ่งยาก
นะนานไหมกว่าจะผ่าน
ค่ะ ไม่นาน
คนค้ำอ่ะ
ไม่ต้อง
ซื้อคนเดียวเลย
คนเดียว
อันนี้อยู่ชุมพรนะกี่กิโลถ้าจากมาจากเนี้ย
ค่ะ ก็ประมาณ หนึ่งพันเศษได้ไหม
โอ้โหไปกลับสองพันกว่า
สิบ สิบห้ากิโลเอ้ยสิบห้าชั่วโมงกว่าจะมา
มาไปกลับสามสิบชั่วโมง
ไม่หิวเลย ตื่นเต้นมาก
อ๋อแล้ว
ในชีวิต
แล้วเป็นไงอันนี้คือเพิ่งเห็นรถครั้งแรกเลย
เห็นรถครั้งแรก
อ๋อหมายถึงว่ายังไม่เคยเห็นรถก็คือเห็นจากรูปภาพ
ดูจากรูปภาพ
ใช่ไหม เอาแล้วแบบเฮ้ยกลัวแบบพอมาปุ๊บอ้าว
ก็นี่ไงก่อนที่ว่าตัดสินใจดูต้องหลายเพจแล้ว คราวนี้มาไม่ย้อมแมวแน่
อ๋อ
ไม่อะไรแน่
ใช่ไหม
มั่นใจ
อ่าแล้วเผื่อมาแล้วแบบไม่กลัวแบบ
สามเหลี่ยมออโต้ ตอบโจทย์ดีมาก
ไม่ไม่ไม่กลัวแบบว่าพอมามาแล้วไม่มีอยู่จริงอ่ะไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
<laughs> พอมาแล้วเอา
ไม่กลัว
นะครับผมนะไม่มีเนาะ
ใช่ไม่กลัว
นะครับก็วันนี้บอกก็สบายใจได้นะครับว่าตัวนี้เราก็จัดหน้าเหมือนป้ายแดงให้เลยแถมไมล์หลักพันนะตัวนี้ไมล์หลักพัน
ใช่
ไมล์เจ็ดพันกิโลนะครับก็เหมือนที่บอกครับรถยังไม่ถึงปีไมล์ยังไม่ถึงหมื่นงวดหลักพันแค่นั้นเองนะครับโอเคไหม
ไม่เจ็บ ใช่ ใช่
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวก่อนกลับก็เดี๋ยวพอให้เสื้อ
ถูกใจขอบคุณมากค่ะ
เอ็กซ์ ซี หนึ่งตัวก็เดี๋ยวบอกกับทางเจ้าที่ได้เลยแถมไปอีกโอเคครับ
ได้ได้โอเคโอเคขอบคุณมาก
แล้วเป็นไงได้ได้จ่ายอะไรเพิ่มไหมไม่มีนะ
ไม่มีจ่ายแม้แต่บาท
ประกงประกันนะ
ไม่ไม่ต้องจ่ายจะ
สิบบาท รู้เรื่อง
นี่ไงใบเดียว
นี
ตอบโจทย์ได
่โอเคนะค้รับผมนะ
แบงค์สิบแลกแสนได้จริงที่นี่สามเหลี่ยมออโต้เท่านั้น
โอเค
<laughs> ขอนแก่น
โอเคขอบคุณมากคร
ของแท้
ั บเออ
ของแท้
อ่ะแลกกันครับอันนี้เดี๋ยวส่วนของฝากเดี๋ยวผมเบิกเสื้อ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอฟซี ให้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับผมนะอ่ะประมาณนี้นี่ฮะอันนี้ก็ทำเรื่องต่ออีกนะครับเป็นไงบ้าง
จ้ะ
สกอร์ออกยังจ๊ะ เป็น อ๋อเป็นธรรมดาใช่ไหมครับวันนี้ลูกค้าก็ดู ดูเป็นกระบะนะครับประมาณนี้นะอ่ะ โอเคครับก็ ลองดูนะครับก็เหมือนที่บอกครับสำหรับที่ลูกค้าเดินทางมาไกลเท่าไหร่น้องตอนนี้ อ่ะมันเยอะซะงั้น <laughs> นะครับผมนะอ่ะแต่ก็เหมือนที่บอกครับวันนี้ลูกค้าเดินทางเอ้ยวันนี้มีเซอร์ไพรส์ มีกระบะ ดีแม็ก เดี๋ยวนึงนะ แสนกว่าบาทเอาปะ เอาไหมถ้าเอาพิมพ์เอามาเดี๋ยวพาไปดูครับอยู่หลังบ้านนี่เองใช่ไหมสี่ประตู แสนกว่าบาทนะครับ ดีแม็ก เป็นไงนะปกติสี่ประตูขายเกือบล้านผมขายหลักแสนพอแสนกว่าบาทพอนะถ้าอยากได้พิมพ์ว่าอยากได้เข้ามาเดี๋ยวผมพาไปดูนะเดี๋ยวไปนึงนะ นี่ไงนี่ไงไปไปเราเดินลัดไปเลยนะครับ ไอ้เพิ่งซื้อเข้ามาครับบางคนชอบถามว่าเอารถมาจากไหนนะฮะก็ให้ดูเลยครับว่ารถมาจากไหน นี่ เมื่อกี้ซื้อเมื่อกี้เลยแบบสดๆใหม่ๆร้อนๆนะครับผมเอาเดี๋ยวเราจบเอา วางมั่วไม่ได้นะแบงค์สิบนะนี่ฮะเป็นไง นี่ครับแสนกว่าบาทครับซื้อเข้ามาแล้วใช่ไหมพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่พี่ขอขอดูใบซื้อเข้าสองคันนี้หน่อยฟอร์ดด้วยฟอร์ดด้วยพี่เส้นขายเลย ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะออกใหม่เห็นล่าสุดอะไรที่เขาบอกอะล้านกว่าเดี๋ยวมาดูวันนี้ว่าผมจัดเท่าไหร่นะครับผมมันของแท้อยู่แล้วครับแต่วันนี้เหมือนที่บอกอะใครเอาครับด่วนนะมีคันเดียวครับใครจะเอาโอนจองเลยหนึ่งพัน เอาทีมงานอยู่ไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยว
ไม่ใช่คันแท็กไว้สีส้มใช่ไหม
นะ
คันแท็กไว้
นี่
นี่ซื้อ
นี่
คันนี้ใช่ไหมครับ
มีหมดจะโอ้ยแค่นี้ออกใหม่เป็นล้านนะครับผมเห็นน้องผมไปออกมา ผมขายไม่ถึงล้านพี่อ่ะใครจะเอา เออลองดูครับมีทุก สีนะครับสามารถสั่งได้ก็เป็นเหมือนทางเลือกครับ ถ้าลูกค้าไม่อยากเสียเงินเป็นล้านใช่ไหมไม่อยากดาวเป็นแสน อยากใช้แค่แบงค์สิบใบเดียว มาหาป๊อปเลยครับพี่ โอเคไหมแล้วถ้าเดิมๆไม่ชอบเอาแบงค์สิบมาแลกอีกหนึ่งแสนไปแต่งเพิ่มนะอันอันอันไหนของต้นเนี่ยของต้นของต้นดึงดึงออกไปนะ
นะของผมนึกออกไหมอ่ะ
ฮะ ฮะ ไม่เห็นโอ้โหสุดยอดมาก ไม่เป็นไร
สวัสดีสี่ร้อยคนดูด้วยครับ
อ่ะ สวัสดีครับผมนะ ผมชอบนะครับไม่รู้ราคาเนี่ยชอบมา ดูจากสายตาแล้วก็ขายเลยฮะ เอาไม่ไม่ใช่คันนี้เหรอ ไวแท็กนั่นเหรอ
X Series สีดำ
คืออะไร คืออะไร เพิ่งซื้อเข้าเหรอคุณใจอยู่ไหนพี่ชายอ่าเป็นไงครับ นี่ไงเฮ้ยโอ้โหจะไปขับรถเล่นเลยอะนะอ่ะตัวนี้ครับปีใหม่ๆออโต้สีดำเข้ามาอีกแล้ว อ่ะมาพี่ขายเงื่อนไขเลยสองคันเลือกเอาครับจะเอา Ford Wildtrak เอาหรือเอา X Series สี่ประตูโอ้โหฝนตกฝนตก อ่า อ่าล่าสุดครับฝนก็ไม่หลบแล้วครับผมรุ่นนี้นะอ่ะ เลือกดูครับพี่ไปออกใหม่ต้องกำเงินไปเป็นล้านแต่มาหาป๊อปหลักแสนครับ แถมไม่ต้องดาวเป็นแสนแค่สิบบาทนะแต่ถ้าเดิมๆไม่ชอบนะโอ้วันนี้แต่งแล้วนะมันก็แต่งแล้วนะเอาไปอีกหนึ่งแสนไปแต่งเพิ่มเอาให้จบ ครบทุกเงื่อนไขครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำครับสิบคนแรกใครสนใจพิมพ์ว่าพร้อมจองโอนจองมาเลยหนึ่งพันรับทองไปอีกหนึ่งเส้น ขึ้นผู้แชร์เอาไปอีกหนึ่งหมื่นโอเคไหมแล้วถ้าแชร์เองอ่ะใช่ไหมครับถ้าแชร์เองซื้อเองก็ให้ทองไปอีกหนึ่งเส้นบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติคนเดียวครับอยากรู้ว่ายากหรือง่ายไม่ต้องเชื่อแต่อยากให้มาลองฮะ X Series Raptor อ่ะแต่โคตรไฮไลท์นะถ้าถึงสักห้าร้อยนี้จะจัดคันนี้ให้แบบตาเหลือกเลยนะจริงๆพี่ ห้าแสนไป อ่าตอนนี้เท่าไหร่นะลง
ตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
อ่าก่อนนะก่อนห้าร้อยครับไม่สนใจครับรถลูกเต้าเหล่าใคร ห้าแสนกว่าครับบางคนบอกพระเจ้าออกใหม่เป็นล้านน้องป๊อปมาขายห้าแสนรถมีปัญหาหรือเปล่าเหมือนที่บอกครับพี่ รถมือสองที่รับประกันเหมือนป้ายแดงป๊อปไอสามเหลี่ยมออโต้ครับชื่อนี้ไม่มีหวัง อยากได้รถป้ายแดงในราคามือสองใช่ไหมก็ต้องมาหาป๊อปแล้วปะนะครับลองดูฮะนี่คือ Ford Wildtrak ตัวท็อปสุดนะครับ สองเอาก็ได้ปะ ขับสี่ครับเบาะหนังนะให้ดูสวยมาก นะ นี่ฮะจริงๆอ่ะลองดู ถามว่าพี่กำเงินไปห้าแสนอะพี่ได้อะไรครับตอนเดียวกระจกมือหมุนปะใช่ไหมแต่มาหาน้องนะพี่ ได้ท็อปสุดขับสี่ออโต้สี่ประตูยกสูงเป็นไง นี่แหละครับคือถามว่า ทำไมถึงต้องมีมือสองครับเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าใช่ปะถามว่าพี่ไม่อยากเป็นหนี้มีงบห้าแสนพี่เลือกเอาเลยครับชีวิตเป็นของพี่พี่จะไปขับตอนเดียวหรือว่าพี่จะขับสี่ประตูฮะใช่ปะ ถ้าพี่อยากได้สี่ประตูงวดไม่ถึงหมื่นอ่ะพี่ป้ายแดงมีละไม่มีไง
ไม่มี
พี่เลยต้องดูมือสองไงอ่ะแต่เข้าใจครับพี่แต่ถ้าพี่เหมือนที่บอกครับอยากรวยเหมือนทักษิณจะคือ
เครื่องบิน
ไอพลนะ นะครับอ่ะถ้าพี่รวยขนาดนั้นนะก็ไม่เป็นไรผมเข้าใจเรื่องเงินไม่ใช่ซีเรียสเนาะใครๆก็อยากได้ใหม่แต่คิดดีๆนะครับใครไม่ซีเรียสเรื่องเงิน เอาผมไปเลี้ยงหน่อย
สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับ เออนะลองดูนะเออนะเนี่ยนะครับแสนกว่าบาทครับเหมือนที่บอกพี่ รถมือสองมีทั่วประเทศขายถูกมีทั่วประเทศแต่รับประกันเหมือนป้ายแดงไม่รู้ที่ไหนแต่ที่นี่แน่นอนนะครับแค่นั้นพอโอเคไหมเนี่ยแสนกว่าบาทครับเพิ่งซื้อเข้าครับเฮียบอกป๊อบเอ้ย
เออตัวเครื่องมันแต่กลับมาแล้วกลับมาปกติแล้ว
อ๋อ อ๋อตกใจอ๋ออ๋อนะครับโอ้โห นะครับผมนะอ่ะแต่ก่อนอื่นพี่อ่ะให้ดูอีกตัวหนึ่ง นี่ครับสี่ประตูบางคนบอกพี่ขอแบบ เอาแบบหน้าใหม่ผ่อนหลักพันหน่อยได้ไหมป๊อปเพราะว่าถ้าหน้าเก่าหรืออะไรเงี้ยไม่ชอบนะงั้นจัดไปพี่อันเนี้ยไม่ใช่ทัวร์เลือกละอันเนี้ยพี่ต้องเลือกน้องแล้วแหละพี่อ่ะ นี่ครับลองดูครับพี่อันนี้คือน้องให้พี่เลยนะเหมือนที่บอกครับนี่ ให้เลยว่าพี่รักน้องได้ไหมพี่เลือกน้องได้หรือเปล่านี่ก็หน้าใหม่เหมือนป้ายแดงเลยใช่ไหมและน้องไม่ให้พี่เสียเงินเป็นแสนด้วย แค่แบงค์สิบใบเดียว นะครับแต่งให้ฟรีแล้วด้วยพี่จ๋าผ่อนหลักพันจ้ะพี่ใครจะเอาพิมพ์อะไรครับสนใจนะหรือพร้อมจองครับรับทองอีกหนึ่งเส้นขึ้นมาแชร์เอาไปอีกหนึ่งหมื่นกับสี่ประตูจัดทรงลงแม็กให้แล้วโคตรสวยผ่อนหลักพัน นี่แหละทางเลือกนะเอ้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์ใช่ไหม
อืมมีเบียร์ครบ
ก็คือป้ายแดงให้พี่ยังไงอ่ะน้องให้มากกว่าป่ะ โอเคไหมแล้วสไตล์น้องไม่ยึกครับไม่ไรของเองเหมือนมีอะไรนะ ฮะอ๋อเองเคียงผมเหรอ ฮะทำไมคุณต้องเคียงผมด้วยอ่ะคุณแอม อ่ะ ที่ไม่มีโทรศัพท์
มันค้างใช่มันค้าง
อ๋อไม่เป็นไรนะครับ
สวัสดีคุณป๊อปสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สนใจคันไหนพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับอยากได้รถเจ็ดที่นั่งครับคุณป๊อปมีไหม
ได้อ่ะ Fortuner ไปเลยไป Legender ครับมาลองดูพี่เป็นไง เออ เออลองดูดิครับ ฮะ สวัสดีครับผมนะก็ลองดูครับนี่ อยากได้รถเจ็ดที่นั่งก็เอางี้ดีกว่า ถ้าไม่เอาตัวแบบ เอางี้ผมมีตัวแบบหน้าใหม่แต่ขอไม่ใช่ Legender นะเพราะอูมันโหดนะ Legender ดาวสี่แสนผ่อนสองหมื่นใช่ไหมมาหาผมไปเลือกเอาพี่จะเสียเงินสี่แสนหรือจะเอาแบงค์สิบมาแลกสี่แสนแต่ผ่อนสองหมื่นเหมือนเดิม
ตาเหลือกเลยอะ ได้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 ไหม
เยอะไปเยอะเอา
เยอะไป
เอาสองแสนก็พอละ
โอเค
เลือกเอาครับจะไปเสียสองแสนผ่อนสองหมื่นหรือมาหาน้องครับพี่ แบงค์สิบครับเอาไปเลยสองแสนไปแต่งเพิ่มนะถ้าเครดิตดีนะ งวดสองหมื่นเหมือนกันอ่า
เฮ้ย ชอบคุณโคโค่นะครับถามว่าน้องออนิวผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับ
อ่า สวัสดีครับพี่ออนิวด้วยนะฮะ น้องออนิวสำหรับพี่เอางี้ดีกว่ามีใครสนใจน้องออนิวปะ
เออ
อ่ะพิมพ์ว่ารับเลี้ยงออนิว รับเลี้ยงออนิวเข้ามานะฮะสำหรับคุณพ่อหน้าใหม่คุณแม่ป้ายแดงทั้งหลายนะฮะเดี๋ยวนี้จะจัดให้นะครับกับน้องออนิวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปถามคันนั้นเลยนะ
อ๋อคันนั้นเหรอ
อ่าอืม
สีเทาแลมโบ
อ่ะ
สวยนะ
ให้ดูครับเนี่ยพี่ดูดิว่ารถผมต่างอะไรกับป้ายแดงนะต่างอยู่แล้วครับ ต่างที่ว่าไม่ต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นไงสิบบาทงวดหลักพันนะฮะบางคนบอกรถเก่าหรือเปล่ารถป้ายแดงไม่ยังไม่ถึงหมื่น รถยังไม่ถึงปีนะฮะลองดูเอาสวยขนาดนี้นะพี่จะไปหาที่ไหน นะ
เอ๊ะเอ๊ะทำไมใส่ชุดแดงทั้งหมดหรือว่าเป็น
อ่ะ เออก็คิดดูเอาอะว่าขายดีไม่ดีเซลล์ isuzu ยังต้องมาซื้อกับผมเลย
<laughs> จริงปะเนี่ย
<laughs> อืมอ่า
จริงปะเนี่ยเจอ isuzu จริงปะเนี่ย
โอ้โห
แต่น่าใช่นะ
ใช่ ฮะ เขามาเอาเสื้อ เอฟ ซี
อ๋อ
อ๋อ ฮะ รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้ม
เลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้
ขอบคุณครับเดินทางมาเกือบสองเอ้ยไม่เกือบอะสอง เกือบสามพันกิโล เดินทางเกือบสามพันกิโลใช้เวลาประมาณสามสิบชั่วโมงเพื่อมารับรถคันนี้ครับขอบคุณลูกค้ามากก็จัดไปสามอย่างปะสิบแลกแสนแถมประกันแถมเสื้อ เอฟ ซี ครับ จริงๆโอ้โหเป็นไงนี่ไงเนี่ยครับ อ่าฮัลโหลออนิวมาอ่าลองดูอันนี้ครับ สวยทุกคันเมื่อกี้มีคนถามออนิวผ่อนเท่าไหร่ ให้เฉพาะวันนี้นะ นี่ลูกค้าน่าจะทำเรื่องอยู่ลูกค้าน่าจะทำเรื่องอยู่ เอลูกค้าทำทำรถอะไรเนี่ย
รีโว่คันนี้ครับสี่ประตูนี่
อ่างั้นเราขายคันนี้ได้
ราคากันนี้
<laughs> อ๋อของเขาขายอีกแล้วครับ
ครับสำหรับวันนี้มาเลย
อ่า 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 ขยันครับเฮียอะไรที่ไม่ใช่งานอ่ะโตโต้ขยันผมบอกก่อนจริงๆขอเลขบัญชีไปเอาเลขบัญชีมาหน่อยเร็ว
ขอเลขบัญชีหน่อยครับอยาก ศูนย์เก้าหกเจ็ดสี่นะครับภายในตอนบริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะครับ
เออ อ่านี่ไงโอเคไหมเหมือนที่บอกย้ำนะครับ ถ้าสนใจจองเรามีให้แค่บัญชีเดียวเท่านั้นไม่มีบัญชีอื่นไม่มีบัญชีเซลล์ไม่มีบัญชีส่วนบุคคลนะครับมีแค่บัญชีบริษัทสามเหลี่ยมออโต้จำชื่อบัญชีไว้ธนาคารกสิกรไทยเลขบัญชีศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่นะครับและจองแค่ หนึ่งพัน ไม่เอามากกว่านั้นนะครับมันคลัมครับผมโอเคปะ บอสคลัมนะฮะ
เขาอยากออกกล้องว่าอย่างเงี้ย
เออนะฮะ ฮะไม่ละนี่ครับประมาณนี้แหละเอาเอาละ
เอาประมาณนี้เนาะ นิดๆหน่อยๆเอาเขาจะใส่กันแล้วครับล่าสุดเขาจะเริ่มเปิดแล้วฮะเอาเจอเอาเจอเอาเจออ่า
อ่า อ่า อ่าเนี่ยเฮีย
นะครับ บริษัทนี้ก็คือทำงานสนุกครับ ลื่นนั่นน่ะ
เออ เขินเลยขึ้นหน้าแดงเลย งานมันเครียดครับผมบอกก่อน โอนจองมาไปนะให้เลยนะพี่พี่กล้าขอน้องก็กล้าให้โอเคปะเป็นไงมีใครให้น้องได้เท่าพี่เอ้ยมีใครให้พี่ได้เท่าน้องอีกปะไม่มีนะฮะ
ไม่มีนะฮะ
โอเคปะอ่ะ มาครับพี่วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเหมือนที่บอกครับไลฟ์สดทุกวันอยู่แล้วสามทุ่มครึ่งนะครับ ก่อนแยกย้ายครับพิมพ์มาหน่อยว่าเป้าอายน้องรัก แล้วเดี๋ยวน้องจัดให้สำหรับพี่ๆทุกคนนะครับผมนะกับโปรโมชั่นครับ ออกรถสิบบาทแต่งหนักจัดเต็มให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มเนี่ยดูดิดูผมแต่งแต่ละคันดินะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่พอใจเอาแบงค์สิบมาแลกหนึ่งแสนถ้าแต่งยังไม่เต็มอ่ะเอาไปแต่งเลยไปนะครับสิบคนแรกที่โอนจองมาหนึ่งพันเลขบัญชีนี้เท่านั้นรับทองไปอีกหนึ่งเส้น ถ้าขึ้นผู้แชร์เอาค่าแชร์ไปอีกหนึ่งหมื่นแล้วถ้าซื้อเองอ่ะผมให้ทองสองเส้นไปเลยเป็นไงนะครับมีค่าเท่ากันประมาณนี้นะครับออกง่ายครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติใบเดียวเส้นหนึ่งที่ส่งหนึ่งที่ฟรีทั่วประเทศแค่นั้นเองนะครับถ้าไม่สะดวกมานะครับเหมือนที่บอกเลย แล้วก็อะไรฮะเนี่ยชุมพรผมยังไปเซ็นนะที่จริงจะเอาไปส่งด้วยลูกค้าบอกอยากมาเจอตัวจริงเรียบร้อยฮะ สามสิบชั่วโมงไปกลับ <laughs> คุ้มเหลือเหลือน้องบอกก่อนเหมือนที่บอกครับโทรไม่รับแชทไม่ตอบเข้ามาหน้าร้านมีสาขาเดียวเอ้ยมีจังหวัดเดียวขอนแก่นนะครับที่เดียวในประเทศไทยพี่เราเน้นคุณภาพครับเราไม่เน้นปริมาณเอาเท่าที่ไหวฮะจริงๆไม่โลภอยู่แล้วผมอะ เน้นแบบแน่นติ๊กอยู่ที่นี่นะครับดูดูรถก่อนก็ดูนะครับหลายแห่งนะ อะไรวะ
อะไร
หลังขายสองปีขอแค่เครดิตดีเอาดอกเบี้ยไปเลยสองบาทไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่สามทุ่มอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok บอยสเดียวโต้ขอบคุณมากครับ